สวัสดีจ้ะหลานๆ เคยไหมที่เราลงแรงทำอะไรสักอย่าง จนเหนื่อยสายตัวแทบขาด พอผลงานสำเร็จออกมาอย่างน่าภาคภูมิใจ กลับมีใครบางคน เดินเข้ามาหยิบฉวยเอาความสำเร็จนั้น ไปเป็นของตัวเองหน้าตาเฉย ความรู้สึกเจ็บใจเหมือนโดนตบหน้าแบบนี้แหละจ้ะที่คนโบราณเขาเปรียบเปรยไว้ ด้วยพฤติกรรมที่น่าเกลียดที่สุดบนโต๊ะอาหาร นั่นก็คือการชุบมือเปิบ หลานลองนึกภาพตามนะ ในสมัยก่อน คนไทยเรากินข้าวด้วยมือนะ แล้วเราก็มักจะกินข้าวร่วมกันเป็นวง กับข้าวอร่อยๆวางอยู่ตรงกลาง การจะกินกับข้าวสักอย่าง เราก็ต้องใช้ช้อนกลางตักมาใส่จานของตัวเองใช่ไหม แต่คนที่ชุบมือเปิบ เขาจะไม่ทำแบบนั้น เขาจะใช้มือของตัวเองที่ยังไม่ได้ล้างให้สะอาด จ้วงลงไปในหม้อแกง แล้วก็หยิบเอาชิ้นที่ดีที่สุดเข้าปากตัวเองไปเลย มันเป็นการกระทำที่ไร้มารยาท ไม่ให้เกียรติคนอื่น และเห็นแก่ตัวอย่างที่สุด คือไม่สนใจว่าใครจะลงแรงทำกับข้าวมาเหนื่อยแค่ไหน แต่ฉันจะเอาส่วนที่ดีที่สุดไปโดยไม่สนอะไรทั้งนั้น จากโต๊ะกับข้าวในวันวาน มาสู่โลกออนไลน์ที่เต็มไปด้วยผลงานสร้างสรรค์ในวันนี้ ยายว่าพฤติกรรมการชุบมือเปิบ มันไม่ได้หายไปไหนเลยนะหลาน แต่มันทำได้ง่ายดายและแนบเนียนยิ่งกว่าเดิมเสียอีก เราเรียกมันว่าการ Copy Content การ Copy Content หรือการลอกผลงาน ก็คือการชุบมือเปิบในยุคดิจิทัลดีๆ นี่เอง หลานลองคิดดูสิ นักเขียนคนหนึ่งใช้เวลาเป็นสัปดาห์ในการค้นคว้าข้อมูล และเขียนบทความดีๆ ขึ้นมาหนึ่งชิ้น ช่างภาพคนหนึ่งต้องอดทนรอเป็นชั่วโมง เพื่อให้ได้แสงที่สวยที่สุดสำหรับภาพถ่ายเพียงใบเดียว แต่แล้วก็มีคนอื่นที่แค่ใช้ปลายนิ้วลากคลุมข้อความ กดคัดลอก แล้วก็เอาไปวางบนเพจของตัวเอง เหมือนเป็นคนคิดเองทุกอย่าง หรือเซฟรูปของคนอื่นไปใช้ โดยไม่เคยให้เครดิตเจ้าของเลยแม้แต่น้อย การกระทำแบบนี้มันง่ายแสนง่าย แต่มันคือการไม่ให้เกียรติ และทำลายน้ำใจของคนสร้างสรรค์อย่างร้ายแรงที่สุดเลยนะหลาน จงอย่าเป็นคนที่ชุบมือเปิบในวงข้าวของใครเลยนะหลาน ให้ปัญญานำทางชีวิตนะหลาน ความสำเร็จที่แท้จริง และน่าภาคภูมิใจ เกิดจากการลงมือทำอาหารจานเด็ดของเราเอง ไม่ใช่การขโมยกับข้าวจากจานของคนอื่น ถ้าอยากให้โลกแห่งการสร้างสรรค์ของเราน่าอยู่ขึ้น ก็จงเรียนรู้ที่จะให้เกียรติผลงานของผู้อื่นอยู่เสมอ ถ้าเห็นด้วยกับยายก็อย่าลืมกดติดตามช่องโบราณว่าไว้นะจ๊ะ